เจริญพรจุมัน
สวัสดีครับ
โอ้
พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ
โอ้อันนี้มาจาก พระอาจารย์ เจ้าอาวาสวัดอย่างนั้น
ขณะนี้ เป็นบรรยากาศ
โพธิ์ศรีสมพร
ที่วัดกุดแห่ครับผม
บ้านกองขัน
เนาะ
อำเภอ โพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ญาติโยมสายบุญ
พระอาจารย์เพิ่นได้เจ้าอาวาสใหม่เด้นี่โอ้
บ่รู้ว่า
กำลังใหม่ๆนะป้ายแดงป้ายแดง
ได้รับได้นอนบ่น้อเนาะ
โอ้ดีใจน้ำเพิ่น
นะครับผม
สาธุสาธุ เดี๋ยวพระอาจารย์นิมนต์นาง นั่นก็เลยเด้อ
แอดมินก็
อัน
เดินทางมาแต่เช้าครับมื้อนี้เนาะ
นิมนต์นางก่อนขออนุญาตขอเนี่ย
มาแต่เช้า ก็นำ
เอาใส่บาตรเด้อใส่บาตร
ต้นเงินมา แห่
เอาสิปักแสนเดียว ละ300,000สิปักเอาใส่ซองอ๋อเอามาหาเฮงเพิ่นเอามาสิปักแสนหนึ่งเดียว เอาอีก300,000เอาใส่ซองเจริญพรเจริญพรอีพอวดยศมากว่ะ
ครับผม มื้อนี้เสียวมาก
โอ้เริ่มแห่ประมาณ9 โมงแม่พอ9 โมง
เบิ่งบรรยากาศไปกันเรื่อยๆนะครับเนาะ
สาธุอีพอยศเล่ากับมาจากหมู่บ้านเพชรสมุทรนี่อยู่บ้านเก่าอาจารย์อยู่แถวบขสใหม่
บรรยากาศ ช่วงเช้ามืดนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศไปกันครับผม
เอา ขอบคุณอีพอหลายๆ
คนกับ
เห็นหาเห็นตายอดทั้งหมดเท่าไหร่โอ้ เอาสิได้ประกาศให้เนาะ พี่น้อง FC นะครับของมหาเฮงผ้ามวล ของมหามิ่นมวลซืนของเจี๊ยบ165 Channel เพิ่นมียอดเงินณวันที่28เดือน2นะ64เฮา 147,450 บาทบ่มีสตังค์วะ เอาจากกระตินสีสตังค์147,457 บาทเอาสาธุสาธุสาธุเอา
บรรยากาศนะครับเนาะแอดมินเดินทางมาตอนนี้
เอา ยม แม่เอาโทษ
เอา
เอาสาธุสาโอ้ยมีแต่งามๆเนาะเฮาสิได้เอาไปอันนั้น
แอดมินเฮ็ดต้นเงิน FC สายบุญทุกคน
เฮาสิได้ไป บวงสรวงอีพ่อเพิ่นอีแม่เพิ่นเนาะเอาสาธุสาธุ โอ้มีข้าวตอกดอกไม้เรียบร้อยเมื่อตัวนี้เอาอันเดี๋ยวให้แม่ซื้ออันกลุ่มแม่บ้านเขาเจ้ามาเอาไปพันเฮ็ดเห็นเป็นกิจจลักษณะโอ้ยแต่มันดำเป็นดีหูสิบ่ให้เตรียมนี่นี่พี่น้องต้องตามเตรียมมาให้พร้อมแล้วนี่ เอาขอบุญขอบคุณขอบุญขอบคุณ
บรรยากาศนะครับเนาะ
เราจะบังลมเด้อท่านตั้งดีๆตั้งดีเอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เอาลมไปเมื่อละวันนี้ เอาตั้งข้างล่างก็ได้ตั้งข้างล่างไม่ต้องไปตั้งข้างบนเดี๋ยว
เบิ่ง
เอา เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอามาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิจัดให้ไหม เอา
ครับผมก็
ตั้งไว้ข้างล่างตั้งไว้ข้างล่างก็ได้พอ
ล่างไล่กัน ขอมาบ่ขาดสายนะครับเนาะเป็นบรรยากาศทั่วไปครับผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ทุกอย่างแก้ไขได้ พร500ว่าซั่น
คนกับล่างไหลเข้ามาบ่ขาดสาย
นักพันจันทร์เอาสาธุอีพอครับ
เอาเลย
200 300 400 เอาไว้ตรงนั้นเลยนะเอาไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวให้เขาจะเอาไปเลยเอาไปบวงสรวงเลย ดีกว่า เอามาแล้วบอกให้แล้วสาธุเอาไปตั้งไว้นั่นเลยมอง พอแกมองเอาตั้งไว้นั่นเลยเด้อเอาไปแต่ง สาธุสาธุสาธุ เอาไปตั้งไว้ตรง พอขาบ่ใครบ่ได้อันให้พี่น้องปองไปได้บ่ พี่น้องปองไปแห่ให้เนาะแม่เนาะดีกว่าเพราะว่าลูกอยากจะให้เป็นประเพณีอีหลีหั่นนะอยากเป็นประเพณีบ้านเฮาอีหลี แห่อยู่แม่แห่อยู่
บรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ
ขอโทษหลายๆเด้อบ่อยากให้เอาต้นเงินมาถวายโลดจังซี่นะอยากให้แห่เป็นประเพณีของเฮา อีพ่อเฮาก็สิดีใจตัว
คือเพิ่นจะได้ทำพิธีแห่
เนาะโอ้ลูกเต้ากูคือแห่เอาเงินเอาทองไม่กูคักแท้
ฟ้อนรำ ไป ตามประเพณีนะครับเนาะ
ปัญหาเพิ่นให้เพิ่นก็สิให้ปังปังตัวบาดนี้
บ่แม่นว่าเอามาถวาย
อันนี้เฮาเฮ็ดเอาเจาะแอแจ๊ะมันก็บ่งามหั่นน่ะลูกว่าเนาะในความคิดในความคิดว่า
เฮาได้แห่ไปพร้อมครับผมเนาะ ตามที่อาจารย์เพิ่นว่านะครับผม คนก็
ใส่บาตรเด้อพอเด้อเอาใส่บาตรเด้อ
หลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสายครับ
บอกไปว่ามาเสือผ้าก็เหี่ยวบ่ได้
สาทุกคน
จังได๋
เขาก็เบิ่งบรรยากาศภาพรวมครับเขาเจ้ามานอนท่า หมดมื้อหมดคืนครับผม ลานวัดตรงนี้ก็คือเต็มไปด้วย ฝูงชนนะครับเนาะมวลมหาประชาชน
เอาขอบคุณขอบคุณเด้อเพราะว่ามาจากบุรีรัมย์มาจากกรุงเทพมาจากกาฬสินธุ์มาจาก
หลั่งไหลจากสารทิศต่างๆเนาะ ครับผม มากหลาย
สมุทรปราการมาจากสมุทรสาคร
นะครับ
มาจากพิจิตร
ผมก็เบิ่งบรรยากาศเหมือนกันครับผม
มาจากชัยภูมิ โอ้สารทิศผูกแขนไว้ผูกแม่มันสิคืน
เนาะ แอดมินก็มาแต่เช้าครับมาแต่ตี 4ตี 5ครับผม ก็คือเป็นบรรยากาศ
อีพอเก็บไปเลยเอาผลไม้
ในย่างแหกกิโลครับผม
เอาไปให้มองผ้ากระยองเด้อ
ย่าง
มองใดอัน
เพิ่นก็ถือต้นเงินมา
ผู้จัดผ้ากระยองก็มาเอาผลไม้ไปเอามาจัดที่นี่ก็ได้เอาที่ยกไปก็ได้เด้อมันค่อยบ่ได้เป็นหลายขยักหลายขยัก
บ่ขาดสาย ต้นเงินมีแต่ต้นงามๆครับนางไฟนางมั่นเนาะ ต้นเงินก็ได้เขาเจ้าก็มีจิตศรัทธา
มันค่อยบ่ได้เป็นหลายขยักก็ มันค่อยบ่ได้เป็นหลายขยัก
มาร่วมงานนำกัน นะครับเนาะ
เอาผ้ากระยองมาแล้วมาจัดอยู่นี่เก้าอย่าง
รอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
ผลไม้เก้าอย่างเลยยกเว้นสีแดงกับน้ำแดงห้ามเอาเข้าเพิ่นบ่แม่นกุมารทอง
ตามนั้นครับ
หลายครั้งก็โอ้ย หมองอื่นบอกว่าเขาเจ้าเอาน้ำแดงใครโอ้ยอีพอเป็นกุมารทองบ่เนาะเพิ่นเป็นเทพตัวญาติโยม ผู้ชีพขาวเป็นเทพบ่แม่นเป็น อันนั้นบ่แม่นเป็นกุมารทองเพราะสิกินน้ำแดง ฉันน้ำแดงอาหารผลไม้แดงก็บ่ได้เนื้อสัตว์ก็บ่ได้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างทุกอย่างให้เป็นมันเป็น ทั้ง ผลไม้รากไม้หลายกว่าเนาะแม่เนาะหลายครั้งนี่ ย่างไปเบิ่งอยู่ศาลแล้วเอ้าไข่ต้มก็ยังมี มันบ่แม่นเพิ่นฉันแต่
ตอนนี้กำลัง
ผลไม้ผลหมากรากไม้กับน้ำบักพร้าวกับน้ำธรรมดา
เย็บหัวขากำลัง ปักต้นเงินครับผม
อันนี้นำเรียนให้ทราบผู้ใด บูชาเพิ่นไปกับอยากจะให้ถูกวิธีคือผลไม้เก้าอย่าง
ยอดทั้งหมดนะครับเด้อที่ FC ร่วมกันมา
ห้ามเป็นสีแดงเด็ดขาดห้ามเป็นน้ำแดงเด็ดขาด
ประมาณนี้ครับผม
นะแล้วก็นั่นแหละ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเทพเพิ่นบ่แม่นกุมารทอง
147,457 บาทครับผม
ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธีเฮาก็บ่ได้เด้
ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC
ลาภ
ที่ร่วมบุญเข้ามาเนาะครับเนาะ
ลาภยศ
เอาไปรุ่นเบิ้ง
อันนี้ 499อันเหรียญ399แม่
เนาะ 7 4 5 7
พอ 399สิอยู่แบบอยู่พุ่นอยู่กับตะปืด อันนั้นเป็นเหรียญอันนี้สิเป็น
ครับผม
กรอบรูปที่เฮ็ดมาให้
ตามนั้นนะครับเนาะ
ทอน500เอาทอนนี้เพิ่นได้ 500 มันนี่แต่คนเบิ่งอยู่นั่นมีใบลอยหลายอยู่
กำลังพากันเสียบต้นเงินจะได้แห่ไปน้ำกันครับผมเนาะ
นั่นแหละ500ฝ่ายการเงินกับว่าละมา <laughs> เทไว้เอากล่องมาใส่ไว้เพิ่นนับเอาไว้ให้ เพิ่นนับก็ได้เอาเข้ามาแม่เด้อเข้ามา มาซอยกัน ผู้ใดมีซ่องปัจจัยยกเว้นต้นเงินเด้อให้ไปแห่น้ำกัน สิมีนางลำแห่เยาะแยะเยาะแยะน้ำกันโอ้ยดีต่อแม่สาธุสาธุ โอเคสาธุ โอ้มีคนมาเป็นเจ้าภาพจระเข้อีกแล้วเด้อนี่เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อโยมแม่เอ้ยเจ้าภาพจระเข้หนึ่งตัวนะครับคือนางสายเพชรคุณสายเพชร ภาคสำโรงบ่ฮะ ภาคสำโรง คุณสำรวยคุณกิตติศักดิ์ และคุณอภิรักษ์โสดผักแว่นแม่นบ่เนาะ โสดผักแว่นถือกี่เนาะจำนวนเงิน 97,000 บาทประสันแล้วก็คุณวิภา เด็กหญิงพานุมาตร และเด็กหญิงภัทราวดี ชุ่มเกษม คุณมนตรีนาสูงเนิน 3,000 บาทเพิ่นอยู่โคราชเด้อสาธุเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทสาธุ
สาธุสาธุครับ
อันนี้ต้องเอาไว้เงินอยู่ไสละเงินแสนนี้นี่บ่ เงินตัวนี้เฮาเอาต้องเอาพันไว้เพราะว่าเฮาเป็นมันสิยวกแยกเป็นจุดไว้เอาอย่างพันไว้แล้ว เอาปัจจัยใส่บาทเด้อญาติโยมเด้อ เอาตอนนี้เฮามี ผู้เป็นเจ้าภาพแล้วหาคนแล้ว เหลืออยู่3ตัวอีแขเหลืออยู่3ตัวมีทั้งหมด 8 ตัว
เหลืออีแค่อยู่ 3 ตัวนะครับเนาะ
อยู่เมืองใดแน่นะครับอยู่ศาลากลางน้ำอยู่ศาลากลางน้ำเป็นอีแขเผือก แล้วอยู่ข้างอยู่ประตูโค้ง2ตัว แล้วอยู่ศาลาปฏิบัติธรรม2ตัวแล้วอยู่พระพุทธรูปสูง20 เมตร2ตัว มันสิมีอย่างละ2ตัวรวมเป็น8ตัวเป็น 800,000 บาท แต่ตอนนี้ก็มีทางจากไต้หวันก็มาแน่ คุณ จูนบ่ คุณจูนจากกรุงเทพ ก็มีหลายท่านนะเดี๋ยวสิได้อ่านไล่น้ำสิได้เขียน สลักนะไล่ซื้อเพิ่นไว้ในอีแขก เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกนะฮะ อันนี้ก็เหลืออยู่3ตัวเหลือ3ตัวเด้อยังบ่ทันมี ยังบ่มีเจ้าภาพงวดนี้ก็คือสิบ่พลาดนะบ่พลาดเด้อ พากันสนั่นน้ำกัน น้ำกันน้ำกันอ้าวต้นเงินหลายขนาดลังไหลกันเข้ามาแล้วคนก็มาเสียบเอาเองมาเสียบอยู่ข้างใน เอาซอยกันซอยกันญาติโยมซอยกันเด้อ ซอยกันเฮา นั่น <coughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พากันเข้ามา เบิ่งมานั่นซอยกัน ผลหมากรากไม้มาเลยพอเด้อเพราะว่าสิได้เอาไปใส่ผ้ากะยองถวายเพิ่น <laughs> บ่ฮู้หรอกอาจารย์ก็ได้ยินแต่ว่าผ้ากะยองผ้ากะยองอาจารย์ก็เอาแต่ผ้ากะยองผ้ากะยองคือกัน นั่นเป็นถาดยังก็ ขันโตกว่ะ ขันโตกถ้าว่าภาคเหนือที่สาภาษาเหนือเนี่ยเป็นขันโตกมันได้ใหญ่นะ เอาสาธุสาธุ ผู้ใดบ่มีต้นเงินมีซ่องก็เอาเขามาเอาเขามาถวายใส่บาตร ใส่ในบาตรดิ ซอยกันซอยกัน เข้ามาผู้ใดสิ ผู้ใดสิบูชากรอบรูป499เอาไปบูซ่งบูชาวัดว่าวัดบ้านของเฮาลานค้าของเฮาเป็นตะการตาเป็นสิริมงคล แก่บ้านแก่ซอง แก่บ้านแก่ซองกะมาผู้ใด ลงสอถอกสอท่ออบตอบตเอาเหรียญไป เหรียญ399หอยไว้ผู้ซ้ายหอยขวาผู้ยิ่งหอยซ้าย แล้วก็นะโมสามจบแล้วก็ อัญเชิญเพิ่นไปนำไปหาศอกหาเสียงให้ปาก เจ้าของมีสนงเสน่ห์สิได้ คะแนนจากญาติพี่น้องของเฮา เฮาก็เฮ็ดไป บ่มีพิธีรีตองบ่มีดอกอีพอชีปะขาวมีอย่างเดียวก็คือนะโมสามจบเฮาก็เว้าเลยพอเอ้ยไปกับลูกกับหลานเด้อลูกหลานสิออกหาเสียงแล้วนี่ ให้พี่น้องปองไปเฮาดลจิตดลใจ ในคำเว้าของลูก <coughs> ก็ว่ากันไป บอกออกมา ด้วยใจของเฮาเพิ่นสิฮู้ว่าเฮาเว้าจริงหรือเว้าเท็จจังซี่นะแค่นั้นล่ะเพราะว่าอีพอเราเป็นคน มักความซื่อสัตย์มักความยุติธรรม ต่อลูกต่อหลานเฮาได้แล้วเฮาก็มาบน เฮาบนไว้อีหยังไว้เฮาก็เอามา มาแก้บน ถ้าบ่มาเนี่ยเราตามฮอดบ้านตัว <laughs> มันมีประวัติอยู่แถวนี้ล่ะมีประวัติแล้วตามฮอดบ้านมันตัว เอาเข้ามาเด้อ กรอบรูปเอาใส่บาตรเลยแม่ใส่บาตรเลยเด้อแม่เด้อโอ้ยคือสิมากวงมาไก่เด้อแม่คอยนะ
คนก็หลั่งไหลเข้ามา
มาจากอุดรโอ้ลังไหลกันเข้ามาสาธุสาธุสาธุ เข้ามาเด้อแม่เด้อพอเด้อ เอาอนุญาตเข้ามาเอาของมาไว้ข้างในเอาผู้ใดบ่มีซ่องก็แจ้งให้ทราบเด้อซ่อง
ครับผมนะครับ
เดี๋ยว อันน้ำส่งอยู่ทางพุ่น
เอา
อ้าว
มาเฮ็ดต้น
เอา
ญาติบ่มี
ตอนนี้ก็
บ่มีจอดอีหลีครับผม
ผลหมากรากไม้ก็เอามาถวายเด้อเพิ่นสิได้ใส่ขันโตกเพิ่นสิได้ไขขันโตกร่วมกันร่วมกัน ร่วมกัน ร่วมกันเด้อ
เป็นเมือง
ต้องโอตัวต้องเงินกับนั่นโลด
การ
หลายคนก็บอกว่าโอ้ยคนหลายมาบ่ได้ดอกมาบ่ได้ก็มามาได้ก็มาอาจารย์ว่านะ มันเป็นสิ่งสำคัญของเจ้าของเด้ที่จะมาเอาไปนั่งถ่ายอยู่บ้านก็บ่ได้แล้วเนาะ นั่งถ่ายอยู่บ้านบ่ได้เด้ออาจารย์จะบอกให้ฟัง พอสิฮอดเข้าพอดีมันหมดแล้วมันเต็มแล้วลางคนก็ถ้าพี่น้องกันขายกันก็เอาผู้ละครึ่งวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึงไปถ้าคนอื่นเขาก็คืนเอาเองสินะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมาเอาเอง ยากปานใดก็ต้องมาเอาเอง คือมันสิ่งสำคัญในชีวิตของเฮาเด้สิลืมตาอ้าปากได้นั่นก็ต้องมาเอาเองเฮาไปถาผู้อื่นมันก็บ่ไหวล่ะ บ่ไหวเฮาก็ต้องมาเอาเองเอาสาธุสาธุโอ้ยแต่งตัวสวยจังเลย แต่งตัวสวยมากขอบคุณนะสาธุ สาธุ ใส่บาตรเอาใส่บาตรนะลูกนะใส่บาตรนะสาธุสาธุสาธุ บูชา499แม่ <coughs> อันนี้สวดเรียบร้อยแล้วแม่ อาจารย์ไม่พูดตรงๆว่าอาจารย์ไม่มีคาถาอะไรหรอกนะแต่ว่าเป็นพระพุทธเป็นพระนี่ ถ้าเราไปเรียนธรรมมันก็คืออาธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ให้สอนเราประเภทนั้นนะแต่เรามีวิชาที่เพิ่นให้อยู่แล้วเนาะเอาสาธุสาธุ ได้ สาธุ
GPS นะครับจับลงที่นี่จุดเดียวนะครับของโลก มาแล้วครับมาแล้ว 754 754 52 754 52 754แม่
754 52
ล่าง52ครับผม บน754ล่าง52กับ00 000พ่อแม่